สวัสดีครับ <coughs> พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับเนาะเทคนิคการทำเทคนิคการดึงสายแบบใช้คนดึง เทคนิคแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย คนดึง แล้วก็ใช้พีฟอร์มรัด จากหน้างานจริงนะครับ นี่แนวทางการทำ สถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ๋อ แล้วก็เพิ่มมาจ้ำอีกฝั่งหนึ่งเป็นไฟ3เฟสเข้าไปที่ตู้ หน้างานจริงในทางการทำ
ไม่เบียร์ว่ะแต่
นะครับ มีการเพิ่ม หรือขยายตู้ไฟไปอีกห้องหนึ่ง
เลย
โดยใช้เป็นตู้ Consumer T-Phase ควบคุม นะ ก็ในทางการทำครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุด ถามว่าทำดึงกันยังไงก็เนี่ยครับใช้แบบคนดึง ฟอร์มรัดหัวท้าย ไม่ได้ใช้แม่แรงอะไร บ้านๆ คนอย่างเดียวครับ อันนี้ก็คนปล่อยสายอย่างเดียว ง่ายๆนะครับเนาะ โอเคครับหลังจากดึงเสร็จเนาะก็จะประมาณนี้ เป็นการเชื่อมต่อเมนไปหาตู้อีกทีหนึ่งนะครับ ข้างนอกผมใช้เป็นเมน THW-A เบอร์ 25 หรือสายมีเนียมเบอร์ 25 นะครับ เพราะของเดิมเขาก็เป็นเบอร์ 25 อยู่แล้วนะ ส่วนตรงปลายนู้นกำลังต่อเข้ากับสายทองแดง เพื่อที่เข้ามาในอาคารอีกทีหนึ่งเพื่อวิ่งเข้าไปหาในตู้ ข้างในผมใช้เป็นสายทองแดง THW เบอร์ 16 นะครับใส่ในท่อนะ เชื่อมด้วยการ ใส่สลิปต่อสลิปทองแดงต่อนะครับ สลิปทองแดงก็ ถามว่าดีไหมก็ดีระดับหนึ่งเนาะแต่ถามว่า safe ที่สุดไหมน่าจะ safe เพราะราคาไม่แพง แต่ถ้าเป็นแคมป์อันอื่นเนี่ยมันจะราคาแพงนะครับเนาะประมาณนั้นเน้นประหยัดด้วยเน้นใช้งานฮะ เดี๋ยวไปดูข้างในเขาทำยังไง โอเคครับอันนี้คือข้างในห้อง ที่ผมได้ทำการดึงสายไฟเข้ามานะครับ ทำเป็นลักษณะท่อขาวน้อย นะครับเนาะไว้สายโชว์เลย เป็นลักษณะเบรกเกอร์นะครับ ก็ในทางในการทำท่อครับ ว่าการทำท่อการวางท่อวางกันยังไงอะไรยังไงหลบสิ่งกีดขวางประมาณไหนอะไรยังไงเนาะ นะฮะ เป็นเครื่องทำขนมนะครับเนาะ ลักษณะใช้ฮีตเตอร์ มีทั้งหมดอยู่6เครื่อง เนาะ <coughs> นี่คือการวางท่อ นี่คือในตู้ของผมนะครับ ตู้3เฟส4สายเมน50แอมป์ตู้สกิต32แอมป์ ใช้สาย HW เบอร์6นะครับ อาจจะไม่ดี เท่า ก็พอใช้ได้ครับเน้นประหยัดเน้นใช้งาน นี่จากหน้างานจริงนะครับ แนวทางการทำท่อเนาะ ส่วนสายดำที่ห้อยๆนั้นเป็นสายกราว สายกราวครับผมใส่หางปลาหัวท้ายแล้วก็ให้เขา ยึดเข้ากับโครงเครื่องอีกทีนึง นะครับ เบรกเกอร์เป็นเบรกเกอร์30แอมป์ ทำไมต้องทำกาวแบบนี้ผมใช้โครงเหล็กเป็นราวพาดเชื่อมแล้วใช้หัวที่ท้าย ทิศหัวท้ายเพื่อเป็นกาวให้กับเหล็กโดยตรง กาวมาจากไหนกาวมาจากเส้นนี้ แล้วก็วิ่งเข้าไปในเครื่องในตู้ แนวทางการทำนะครับ ตัวที่ดีที่สุดการวางท่อไฟอะไรยังไง ก็ให้ทุกคนได้ดูเป็นแนวทาง นะครับ ก็แนวทางครับไม่ได้บอกดีที่สุดนะย้ำนะครับจากหน้างานจริง นี่เป็นภาพรวมที่ผมได้ทำการวางท่อไฟนะครับเนาะ การเข้าหาตู้การอะไรยังไงประมาณนี้ฮะ นี่คือท่อที่ผมได้ทำไว้ระบบ ก็ในทางให้กับใครหลายคนที่จะวางท่อวางระบบไฟครับ เช็คง่ายอะไรง่ายไปเรียบร้อยนะครับเนาะ ส่วนในตู้ไฟก็ อาจจะไม่ดีเท่าคนอื่น 100% นะครับแต่ก็ใช้งานได้จริงนะครับเนาะไม่มีการตรวจนะครับไม่ได้เน้นที่ น้ำตาลนำเทาวายสายนะครับสีแต่ผมใช้เทปมาร์กหัวท้ายแทนนะครับเนาะ <coughs> เมนก็เป็นสีน้ำตาลเบอร์16แต่มาร์กเป็น1ของ3นะครับไม่ได้ตามสีนะแต่เมนเพราะว่าหาซื้อยากมากวันอาทิตย์วันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนนิวตันผมใช้เป็นสีฟ้า เนาะกาวทุกอย่างเป็นสีดำและใช้มาร์กเอา เป็นการปล่อยไฟให้เบรกเกอร์นะครับเนาะครับผมในทางการทำครับไม่ได้บอกดีที่สุดครับผม ขอบคุณครับ